ครับในส่วนของวิธีใช้ตัวจำลองหัวแอมป์นะครับ มันเป็นปลั๊กอินในโปรแกรมทำเพลง ชื่อว่า Nuendo นะครับ หรือที่ใช้ Cubase ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปที่ไฟล์นะครับจากนั้นเป็น New Project จากนั้นตรงนี้ empty แล้วคลิกโอเคเลยนะครับ ทีนี้เลือกที่อยู่ของโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นเวลาเราอัด track เสียงนะครับ ในตัวโปรแกรม Nuendo นะครับเราคลิกขวา Add Audio Track ตัวนี้จะเป็นเลือกอในส่วนของระบบเสียงนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค และส่วนที่เราจะใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะคลิกที่ตัว e เล็กๆนะครับ Vision Audio Edit นะครับ ปั๊บขึ้นมาเพื่อเรียกใช้ปลั๊กอินจำลองหัวแอมป์ของ Peavey นะครับ จากนั้นเราก็คลิกตรงช่องว่างๆนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเราลงแล้วจะเห็นตรงหัวแอมป์นะครับ จากนั้นเราก็คลิกเลือกเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกตรงคลิก for new นะครับ ตัวนี้เราโปรแกรมนะครับ คลิกแล้วก็เลือกหัวแอมป์นะครับนี่นะครับ เวลาเราอัดเสียงกีตาร์เข้ามาเราอัดเสียงเปล่าๆเข้ามา แล้วก็เลือกใช้หัวแอมป์แล้วก็กลายเป็นหัวแอมป์เลยโดยไม่ต้องซื้อหัวแอมป์ให้ยากนะครับ